ขอบคุณท่านปลัดนะคะที่ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมของประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเมืองของประชาชนมีแนวคิดส่งเสริมการพัฒนาประชาธิปไตยให้ เพื่อให้ชุมชนในเขตเทศบาลตำบลทับมามีความสามัคคีมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยกฎหมายและวิถี ชีวิตแบบประชาธิปไตย จึงได้จัดทำโครงการโดยมีโดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน เจ็ดสิบ คนบ้านคณะกรรมการชุมชนพนักงานเทศบาลพนักงานจ้างหนึ่งเพื่อส่งเสริมให้คณะผู้บริหารสมาชิกสภาผู้นำชุมชนมีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยเกิดความสามัคคีปรองพนักงานเทศบาลพนักงานจ้างและประชาชนในในการพัฒนาท้องถิ่นตามวิถี
รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการปกครองในระบอบความรู้ในเรื่องหลักธรรมาภิบาล สิทธิหน้าที่ และการเคารพกฎหมายทำให้เกิดชุมชนและสังคม ส่งเสริมให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและพึ่งพาอาศัยด้วยกัน ด้วยวิถีประชาธิปไตยของสิทธิหน้าที่แล้วก็การส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ เพราะว่าส่วนมากคนจะรู้จักแต่สิทธินะคะ ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง เพราะฉะนั้นระหว่างสิทธิกับหน้าที่นะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ ขอให้เราตระหนักแล้วก็การมีจิตสำนึกที่ดีในเรื่องของ ความรักหลักของเรานะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราทุกคนจะต้องตระหนักนะคะ ในระบอบการปกครองประชาธิปไตย เพราะนั้นก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะคะ ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้นะคะ ในระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือการเลือกตั้ง เพราะว่ามีการเลือกตั้งหลายระดับด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งระดับชาติ การเลือกตั้งประสบการณ์ต่างๆ หลายๆท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้มีประสบการณ์มาบ้างพอสมควรแล้วนะคะ เปลี่ยนแปลงทุกรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีในเรื่องของการมีองค์ความรู้นะคะ ในเรื่องของการดำเนินทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้คือถือว่าเป็นผู้นำชุมชนของทับมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคการเมือง
ครับ
โอเคครับขออนุญาตมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม
นะครับแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีนะครับที่จะร่วมกันผลักดันประชาธิปไตย
โอเคครับขอกดไลค์นะครับหนึ่งสองสามครับ
ยิ้มได้นะครับยิ้มได้ ไว้นะครับค้างไว้
หนึ่งสองสาม
สอง นี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่าน
เล็งเห็นแล้วว่าท่านมีความสำคัญนะฮะที่ว่าจะเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติต่อไปและเป็นพนักงานของเทศบาลที่ดีนะฮะไม่ว่าเป็นสมาชิกหรือนายกนะครับหรือว่า ผู้บริหารนะครับท่านที่ นะฮะ เรียกขั้นต้นของของของคนนะนะเมื่อเมื่อคลอดออกจากท้องมารดาเข้ามาแล้วก็เกิดเป็นทารกนะฮะอันนี้นะครับเราก็รู้ๆอยู่นะตอนนี้ก็เราติดตามข่าวการเมืองต่างๆก็นะมีก็เรื่องหรือไม่ยุบพรรคนะพรรคก้าวไกลก้าวหน้าแล้วแต่นะครับเพราะมันเป็นวิถีของ ฉบับที่ยี่สิบสามนะใช่ไหม ยี่สิบสามประกาศใช้แล้วเมื่อไหร่ครับเราทราบ
นะ ทีมงานนะคะดิฉันเนี่ยขออนุญาตแนะนำทีมงานนะคะ หัวหน้าวลาลี ต่อไปนะคะ น้องจะ รับยื่นค่ะน้องใหญ่บุรินทร์นะคะ รักษาการหัวหน้างานสืบสวนอยู่ขณะนี้ศาลปกครองก็อยู่ ก็เป็นส่วนหนึ่งของศาลนะคะ จะพูดตั้งแต่ศาล ศาลอะไรคะ ศาลอุทธรณ์ค่ะ และศาลอะไรอีก ศาลเด็กและเยาวชนค่ะ และศาลอะไรอีกคะ เคยเคยไปศาลเด็กและเยาวชนเหรอคะ <laughs> ก็รู้ก็รู้ค่ะศาล อ่ะ